สวัสดีค่ะคุณหมอ อ๋อ หวัดดีน้อง นี่หมอดูไหมอะคะ ครับ หมอดูอะ มาถูกที่แล้วใช่ไหม มัน น้องพันพรือ น้องมีปัญหากับชีวิต หมอดูฟังก่อนนะ แล้วฟังเสมอ มีผัวมาสามคนแล้ว เอาดีไม่ได้สักคนเลยอะ ว่ามา เลิกมาหมด ขี้เหล้าเมายาทั้งเพ คนๆ ไม่ตอกไม่เข้าเลย พันพรือไม่ตอกไม่เข้า เหมือนสิ่วอะไร ไม่ชักไม่มา ไม่ตอกไม่เข้า ไม่เอาไหนเลยนี่ ตาแต่เมา เมา เมา ไม่สนใจเมีย เหล้าแดงกิน เบียร์กิน เหล้าขาวกิน เหล้าเถื่อนกิน เหล้าเพื่อนกิน กินทุกนั้น แล้วเมา แล้วไม่ทำไรวันๆ ฉันไม่ได้ร้องเปื้อแล้วท้อใจค่ะ <laughs> ไม่ได้ร้องเปื้อ นี่สามคนเลยเป็นที่แรก ทั้งสามคนเหมือนกันทุกคนเลย <laughs> ใจเย็นน้อง ใจเย็น ค่อยๆ แหลง อย่าร้อง ไม่ก็ได้ พอร้องถึงหมอรู้สึกไม่ค่อยบายใจ มันเหนื่อยใจค่ะ ถึงวันนี้มา
อีมาแลดวง ไว้ได้ผัวดีสักคนไหม ไว้ได้พันพรือ ไว้เจอเนื้อคู่ที่ดีหวานี้ไหม ต่อไปข้างหน้านะคะ บอกแล้วค่ะว่าชีวิตน้ำท่วมวัดจริงๆ อะ พระไม่อยู่ เณรไม่อยู่ ยังไงชีวิตกัน บอกแล้ว
ใจเย็นน้อง ใจเย็น นี่หมอดูแต่ว่า เดี๋ยวทีแรกแกนะว่าโชคชะตาพันพรือ
ค่ะ อยู่กันมาตั้ง 7 ปี นี่คนที่สามนี่ หมอคิดแลนะคะ อยู่ 7 ปีไม่มีอะไรดีเลยอะ มันไม่ทำไรเลย ทำแต่ฉันอยู่คนเดียว ค่ะ บอกเลยค่ะ อันแหละ จนเลยดูแล้ว ไม่ใช่จนธรรมดา เขาเรียกว่าจนเป็นพิเศษ
พันพรือเล่าจนเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษกับใส่ไข่อะ แต่ใส่ไข่กับพิเศษ ถ้าธรรมดาไม่ใส่ไข่ แต่ว่าฉันนี่จนพิเศษ จนใส่ไข่
โอ้ พันนั้นเล่า
ค่ะ เหนื่อยค่ะ
น้องเอามือมาเดี๋ยวหมอดูอีแลลายมือ
ค่ะ
น้อง ปี ลายมือเลยน้องเออ
ค่ะหมอว่าพรือมั่งอะคะ เรื่องโชคชะตาราศี
แต่ว่าฝนตกอย่าออกนอกเรือนน้องเออ
ทำไมอะคะ
เปียก
อ๋อ ค่ะ เปียกเลย
ฟ้าลมเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ หมอดูมีอะไรว่านั่นเลยอะคะ แหลงกะแหลงอะ น้องอีเจอผัวดีๆ สักคนไหมล่ะคะคุณหมอ
ไอ้ผัวดีอันยัง มี แถวนี้ก็ยัง
เหรอคะ อยากเจอมากเลย อยากรู้ว่าผู้ชายดีๆ อะ หน้าตาเป็นพันพรือ
ก็คล้ายๆ พี่นี่แหละ คล้ายๆ หมอนี่แหละ
อ๋อ ผู้ชายดีๆ คล้ายๆ หมอเหรอ
มัน
แล้วหมอกินเหล้าสูบยาไหม
ไม่มี หมอไม่เอากินเหล้าสูบยา
อ๋อค่ะ จะได้ดูหน้าไว้คะ
ถ้าว่าน้องสาวนี่เกิดปีไร
ปีนั้นแม่บอกว่าน้องเกิดปีที่ลูกท้อนดอกอะค่ะ
ว่าชวดลูกขานถ่อลูกเส็ง
อ๋อ ปีชวดค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวถามให้ครบก่อน ปีชวดนี่เกิดวันไรเนาะ
เกิดวันพระค่ะ
ไม่ใช่ ว่าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ วันน้องเกิดวันไร
อ๋อ วันอาทิตย์ค่ะ
เออ วันอาทิตย์ ปีชวดวันอาทิตย์
ค่ะ
เดือนไรน้อง เดือน
เดือนนะคะ
ครับ เดือนไรน้องเกิด
แม่ว่าคืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดนะคะ
ว่าเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 5 เดือน 4 เดือน 8 เดือน 9 ไปนั่น
อ๋อค่ะ เดือน 9 ค่ะ น้องเกิดเดือน 9 ทำไมอะหมอ เดือน 9 ดีไม่ดีอ่ะ
ก็เดี๋ยวแลก่อน ปีชวดเดือน 9 เออ ก็โชคชะตาแก้มได้น้อง เนื้อคู่น้องนี่ อีเจอเนื้อคู่แท้ไม่นานนี้
จริงไหมอะคะ น้องอยากเนื้อคู่จริงอยากแหลงเลย
ครับ ไม่นานเลย ไม่นานเกินรอ
เนื้อคู่น้องอยู่พันพรือคะ
คล้ายๆ กับหมอดูนี่แหละ
อ๋อเหรอ เหรอคะ
เอาละ ผัวน้องคนแรกนี่หมอถามมาตายเสือ
น้องทนไม่ไหวค่ะ ยิงกับสองโชคตายกลับ
อ๋อ แล้วก็ แล้วน้องไม่ติดราง
น้องไม่ติดรางอะ เขาเมาแล้วเขาตีหัวน้องแล้วน้องป้องกันตัวค่ะ ไม่ติดค่ะ
อ๋อ แล้วก็
ค่ะ